การร้อยด้ายจักรลาดึงยางก็จะคล้ายๆกัน กับจักรทั่วๆไปนะครับ ก็เอาขึ้นมา จากหลอดใส่รูนะครับก็เรียงเลยนะครับถ้าใครที่มีจักรของท่านใดที่มีเข็มเยอะๆจักรของผมจะมีอยู่4เส้น นะครับ แต่ใส่เข็มได้เยอะเพียงแต่ว่าถ้าเราต้องการตัวไหนผมก็จะย้ายเอานะครับแต่ ผมส่วนมากแล้วผมจะใช้เพียงแค่4เส้นนะครับ ก็เรียงเลยนะครับ เข็มแรก มาตามนี้เลยครับมา จากรูขึ้นผ่านแฮนด์เดดไกด์นะครับ ก็เข้า รูนี้ ครับก็เอาม้วนผ่านชิงเข้ามานะครับ ถ้าของใครที่มีรูเยอะๆนะครับให้เรียงจาก ชิงแรก เข้าไปข้างในก่อนนะครับ แล้ว เอาผ่านตัวนี้มา เข้ารูนะครับ เรียงนะครับเรียงเข้าไปเลย ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็เข้ามาที่เด็ดไกด์ ตัวผ่าใต้ตัวนี้เข้ารูนะครับเข้ารูตรงนี้ ถ้ามี ได้เยอะๆมากกว่า2เข็มนะครับเข้ารูนี้ให้หมดนะครับแล้วก็มาแบ่ง ของผมจะมี4เส้นนะครับจะมีเพียงแค่4เล่ม1 2 3 4อันนี้ผมจะร้อยให้ดูแค่3เส้นนะครับแล้วก็มาเข้าที่เข็มเลย ร้อยด้ายเข้าเข็มนี้จะต้องร้อยผ่าน ทางขวา นะครับ ร้อยทางขวาทะลุมาทางซ้ายมือนะครับ ดูอีกรอบ เป็นจักราดึงยางวูซันนะครับของผมก็จะคล้ายๆกันทุกๆยี่ห้อ เท่าที่ผมเจอนะครับที่บริษัท แต่ของผมจะใช้เพียงแค่4เส้น ด้ายเข็มแล้วก็ตะขอ4เส้นก็เป็น8นะครับ ส่วนด้ายตะขอล่างก็จะร้อยเหมือนกันนะครับ เอาเข้าผ่าน เด็ดไกด์มาเหมือนกัน เข้าชิง ตัวนี้ก็จะเรียงเหมือนกันนะครับเรียงเลย ถ้าของท่านใดที่มี เยอะๆก็เรียงนะครับเรียงตัวแรกเข้าด้านในเหมือนกันนะครับ แล้วเข้าไปตรงนี้ นะครับเป็นรู นี่นะครับ แล้วจุดนี้นะครับเราเอาทั้งหมดเลยถ้ามีมากกว่า2เส้นก็ต้องเข้ารูนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ลอดด้านล่าง ตัวตีด้าย นะครับเป็นตัวตีด้ายเป็นลูกเบี้ยวนะครับ แล้วก็ร้อยผ่าน ดูนะครับ ร้อยผ่านรูผ่านด้าย วนนะครับวนจากด้านขวา แล้วแหย่จาก ก้นตะขอให้ทะลุฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็แหย่จาก รูตะขอ จากซ้ายทะลุฝั่งขวามือ นะครับ